บรรยากาศวันฝนตกในช่วงบ่ายนะคะ <laughs> ตอนนี้เราจะพา เด็กๆนะคะเดินไป อีกฝั่งหนึ่งใกล้ๆรีสอร์ทแคมเปอร์นะคะ เพราะว่าเราเข้าใกล้ป่าอ้อยไม่ได้ <laughs> บรรยากาศดีมากค่ะ มีฝนตกปล่อยๆ แม่แทมมี่ได้กินแพะนะคะ เริ่มมีอาการ <laughs> โอ๊ยเมื่อวานวิ่งตามน้องชูเหนื่อยค่ะ เอาเจ้าดื้อค่ะ อันนี้จะเป็นป่ามะนาวนะคะ
ไม่ต้องจับบ้านเรา
แล้วก็จะมีนักร้องประจำคอช้าง <laughs> ชูก็ อาศัย ความ ขี้เล่นนะคะสำรวจพื้นที่ไปให้ทั่ว ไปแล้วค่ะ
ไข่แดงมาเป็นนักสู้ไข่แดงมันเป็นนัก
มีความสุข
มาเด้อแม่ผมมีใจไหน
แม่ก็ไม่กล้าไปนะคะ <laughs> มีผึ้ง ตอนเช้าก็โดนไล่รอบหนึ่งนะคะ มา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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห ชอบวิ่งให้ตกใจ
เอาไปแล้วเหรอพ่อ
วิ่งเองตกใจเอง
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
นักร้องร้องเพลงให้ฟัง ได้ท่อนนั้นเองเหรอ
หันหัวครับ
พันหัวครับ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้แดงมันเป็นนักวิ่ง
โอ้โห
มาแล้ว บายบาย เบน
มาสู้ไปใส่ล่ะ
ไม่ต้องเบน
โอ้น่ารัก คือขี้เกียจถกหญ้าเองก็ไปป้นจากแม่บ้าง ป้าบ้างนะคะ แต่แม่ก็ไม่อยากให้เข้าใกล้ <laughs> หันหัวหนี อย่าเด้อล่ะกระซ้ายเพิ่นเด้ ชูใจจอมแก่น โอ้
เปิดใจโอเค
เป็นยังไงบ้างครับ
สบายครับ
สบายครับ <laughs>
คุณแม่
คนสวยครับผม
นะครับป่าพึ่งแล้วนะครับ
ครับ พ่อหนุ่มคนนี้เป็นยังไงคะ ว่าไงลูก ว่าไงลูก
I sing
ขี้เกียจเล็มหญ้าเองไปขอแม่ <laughs> แม่ก็ไม่อยากให้นะคะ <laughs> เจ้าคนขี้เกียจ <laughs> ฝนตกแดดออกนะคะ น้องชูยืนซึมอะไรตรงนั้นล่ะลูก ว่าไงครับ ว่าไงคะ อะไร <laughs> โอ้โห โอ้โห น้องชูครับ น้องชูจ๋า จ้า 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 สนุกเหรอลูก น้องชูจ๋า โอ้โห น่ารัก <laughs> เด็กมีความสุข ผู้ใหญ่ก็เล็มหญ้าไปนะคะ <laughs> ระวังนะลูก ระวังผึ้ง ว่าไงครับ สุดหล่อ พี่ชายน้องชูก็ร้องเพลงไม่หยุดเลย ตามป้าไปนะคะ ป้าดุยเอ้ย ขาเด้นาง ขอกินหน่อย ขอกินหน่อยได้ไหม <laughs> คนมันมีความสุข น่ารัก นอนบนท่ามกลางสายฝน กลายเป็นช้างดาวแล้วนะคะ <laughs> น่ารัก โอ้ น่ารักสุดๆ ไหวนอนไปแล้ว หลังจากเปล่งพลังเสียงออกมาจนหมดแล้วก็ นอน <laughs> นะคะ พักเอาแรง น่ารัก เอ้ย ครับลูก น้องน่ารักไงแม่ก็ถ่ายรูปน้องไว้ ช้างด่าง <laughs> ช้างด่าง ช้างดาว ป้าจ๋า ชูเล่นเบื่อแล้ว แบ่งกันกินหน่อย <laughs> คอตกเลย ป้าไม่ให้ นั่งต่อดีกว่า <laughs> โอ้ ชู บ่แม่นแม่ลาเด้นั่นน่ะ ฮะ <laughs> นอนไป นอนไป ง่วงนอน นอนไป โอ้ย ยกขา ยกขา <laughs> น่ารัก มันเขี้ยว อยากหอม จ๋า ลูก นอนไปลูก นอนไป ทำไมครับ จ้าจ้า เอ๊ะ คนนี้ยังไงลูก <laughs> จะนอนเหมือนน้องเหรอ ระวังคันนะ ฝนตกรินรินมาแล้ว น้องชูมาแล้วแล้ว ลุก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 
ลูกค้าทุก
<laughs> น้องชูงงตัวอะไร เอาวิ่ง <laughs> น้องขุน ลงแป๊บเดียวนะคะ แม่แทมเข้าไปในป่าพึ่งไล่พระควานแล้วจ้ะ กระโดดลงหลังช้างแทบไม่ทันนะ <laughs> ฝนตกแล้ว
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
โอ้โห
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้แดงมันเป็นนักซิ่ง
<laughs> ร้องเพล งให้พ่อฟัง <laughs> เดี๋ยวแม่กับน้องขุนนะคะ จะไปรอตรงใต้ต้นไม้แล้วเดี๋ยวให้พ่อควานปล่อยช้างเล็มหญ้ากัน
กูมันเป็นนักขึ้น
ละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวของน้องชูใจนะคะ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ